ภูมิเลี้ยวมา เฮ้ยเก่งปั่นไปเลย เออ วันนี้ภูมิปั่นจักรยานได้แล้วนะครับ ปั่นไปเลยครับ อยู่ๆก็ปั่นได้เองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยม เบาลูกเบา พยายามอย่าปั่นลงน้ำนะ แล้วเราปั่นที่แห้งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพื้นมันลื่น <laughs> พ่อจะต้องว้าวแน่ๆเลย ไม่ต้องปั่นเร็วเดี๋ยวเบรกไม่เป็น <laughs> พี่ภู